สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะฮะวันนี้ก็ยังอยู่กับpatch 2.4 ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงบอสตัวใหม่ที่เข้ามาก็คือจะเป็นบอสตัว Vishap ที่เราจะต้องสู้กับมันซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันมาพร้อมกัน2ตัวด้วยกันแล้วทีเนี้ยมันมี mechanic ที่ค่อนข้างจะน่ากลัว มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ๊ะเราจะสู้กับบอสVishap 2ตัวนี้ยังไงซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ บอสที่เราพูดถึงก็คือนี่แหละเจ้า Vishap ตัวนี้เองชื่อของมันคือ Bathysmal Vishap Herd นั่นเองมันมาด้วยกันทั้งหมด2ตัว ก็คือจะมีตัวหนึ่งธาตุไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งกับธาตุน้ำแข็งนะฮะแล้วตัว mechanic ที่มันน่ากลัวก็คือ จะพูดว่าไงดีอะคือตอนที่มันใช้ตัวลูกบอลเนี่ย ทุกคนจะเห็นเกจตรงนี้อะทุกคนจะมีการสะสมเกจตรงนี้เนาะซึ่งถ้าเกจตรงเนี้ยเราเต็มอะแล้วโดนลูกบอลของบอสตัวนี้ไปอะ มันจะลดเกจลงมาเรื่อยๆพอเกจหมดปุ๊บมันก็จะมาลด SP แทนซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างที่เราโดนมาแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะต่อสู้กับมันได้อย่างไรแล้วก็มันมี mechanic อะไรบ้างนะต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยจะไม่ได้เป็นคลิปที่ ทำ damage รัวๆแต่เราจะให้เห็น mechanic ก่อนเพื่อที่ให้แต่ละคนเนี่ยสามารถเห็น skill ของมันแล้วก็ลองไปปรับใช้ของทีมตัวเองได้นะครับ เราลงไปกันดีกว่านะฮะลงไปปุ๊บเราก็จะเจอกับบอสทั้ง2ตัว มันโผล่มาแล้วนะฮะทีนี้ skill ที่ต้องระวังก็คือ เนี่ยไอ้ skill เนี่ยหลบดีๆนะอย่าโดนบอลเพราะว่าไอ้ตัวเกจ skill ulti ของเราอ่ะอ้าวไม่น่าทัดคำมันหนีไปนู่นแล้วมันรวมพลังกันแล้วนี่หลบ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  หลบอย่างนี้ ชึบ โอ้โอโอ้โออ่ะหลบไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆตีไปนั่นเองนะครับ ตีไปตีไป ก็หลบ ใช้ดู mechanic ก่อนนะให้ทำลายกำแพงนี่ไงโอ้โห โอ้ ที่ทำลายกำแพงเพราะว่าอะไรคือถ้าตัว Vishap เนี่ยมันเกาะกำแพงอยู่ตรงนู้นนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้ามันใช้ skill บอลโอ้โหเห็นยัง skill บอลตัวนี้คือถ้าโดนปุ๊บ ถ้าเกจไอตัว ulti เราไม่มีอ่ะจะเห็นไหมเลือดเราจะลดแทนนะครับอันนี้ก็ให้รีบจัดการ โอเคหลบ skill บอลให้ดีๆ ทีนี้อ่ะ ก็จัดการไปเรื่อยๆชึบ แล้วก็ตี เดี๋ยวนี้ไปตีนี้ไป มันจะรวมพลังกันแล้วเราก็ค่อยๆหลบนะฮะ มันจะสู้ยากนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องจำ mechanic ของบอสตัวนี้ให้ดีๆแล้วก็หลบลูกบอลแบบนี้ไปเรื่อยๆโอ้โอนี่ไงโดนไปละช็อตหนึ่ง เราก็ นี่ไงเขาเกาะกำแพงแล้ว ก็กติเอ้ยโอ้โห เห็นไหมว่ามันจะแรงมาก ถ้าโดนทีหนึ่ง เต็มๆเลย แล้วก็อ่ะใช้ skill นี้ไปทีหนึ่งก่อน ปึ๊บ ช่วยจัดการแวบ ตีเข้าไปตีเข้าไป เอาละ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องระวังต่อก็คือ skill นี้ ว้าว เฮ้ย มันจะรวมพลังกัน นี้ หลบก่อน แล้วก็จัดการตัวนี้ต่อ ตีเข้าไปตีเข้าไป โอ้ my god ไปไหน จะหนีไปไหน นะฮะ เดี๋ยว ชึบ โอ้โหเป็นไงล่ะ โดนไปทีเดียวเท่านั้นแหละอ๋อ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชึบ อันนี้ให้หลบ จะเป็นแท่นน้ำแข็งโผล่ขึ้นมา ก็ไปเรื่อยๆตีแบบนี้ค่อยๆใจเย็นๆนะฮะสำหรับสู้ตัวนี้ โอ๊ย ไม่ใช่บอลไฟฟ้าอ๋อนี่ไงอันนี้ใช่ อะไรที่เป็นรูปวงกลมอ่ะให้ระวัง ในขณะเดียวกันอ่ะอีกตัวหนึ่ง มันก็ยังโจมตีอยู่รอบๆนะ มันยังช่วยเพื่อนอยู่เพราะว่าเลือดมันยังไม่ได้หมดสักทีเดียวอุ้ย อันนี้แล้วก็ตีเข้าไป ตีเข้าไปตีดีๆ แวบ แล้วก็ ทุบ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 อย่างนี้แหละ ชึบ แล้วก็จัดการ เอาละก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับบอสตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น skill ที่มันน่ากลัวก็คือไอ้ตัวลูกบอลเนี่ยแหละเพราะว่าถ้า skill ulti เกจเต็มมันโดนทีเดียวฮวบแล้วก็เกจหายปุ๊บมันก็จะโดนเลือดเราแทนแล้วก็อันนี้ เราก็จะได้ของอัปเกรดตัวละครตัวใหม่ของเรามาใช้นั่นเองนะฮะก็คือตัวตู้5ดาวตัวมาล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวละครยูล่าก่อนเลยครับก็ตัวละครยูล่าเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แบบ ปั้นมาใช้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตัวของ stat ปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้อาวุธเป็น Song of Broken Pride นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ Artifact เนี่ยก็อันนี้คือแบบใช้เซตเดิมอยู่เลยยังไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงก็ให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กลุ่มดาวก็จะเป็นกลุ่มดาว C0 แล้วก็อันนี้จะเป็น skill ที่เราใช้อัพไปเมื่อกี้นะฮะส่วน Albedo เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดจากความติดใจเหมือนกันนะก็เลยแบบหยิบมาใช้นิดนึงเพราะว่ามันน่าจะช่วยเหลือได้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ดูนี่คือแบบ ต้องกะจังหวะมาดีๆนิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็น stat ภาพรวมคร่าวๆอาวุธก็จะเป็น Cinnabar Spindle ก็จะเป็นอาวุธฟรีจาก patch ที่แล้ว 2.3 นะครับส่วน Artifact ก็ใช้ Artifact ใหม่จะเป็น แต่เป็นประมาณนี้ แล้วก็กลุ่มดาวจะเป็นกลุ่มดาว 40 ส่วน skill ก็จะเน้นในส่วนของ skill ที่ support ในส่วนของ DPS ของเรานั่นเอง มานะครับจงหลีอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า stat เขาก็ยังเหมือนเดิม เน้นในส่วนของการมาเปิด โล่แต่ทีเนี้ย ด้วย mechanic มันก็เป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเปิดโล่ไปก็ ช่วยอะไรไม่ได้ เอาใหม่ เดี๋ยวเรามาดู stat ในส่วนของจงหลีก่อนละกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะ ก็ยังทุกอย่างยังเหมือนเดิมปกติเดิมนะครับ ก็กลุ่มดาวจะเป็น 40 และ skill ก็จะเน้นในส่วนของเปิดโล่ล้วน ส่วนกันอยู่เนี่ยตอนแรกนะคิดว่าจะเอามาใช้ยิงเจ้าตัววิชาที่มันเกาะกำแพง แต่สุดท้ายก็คือเหมือนเอาแค่มาช่วยปล่อย ulti ไว้เฉยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดู stat คร่าวๆแล้วกันว่าแบบกันอยู่เนี่ยของเรา stat เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนธนูก็ใช้ธนูของเอมอสนะฮะเป็นธนูประจำตัวจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับสายชาร์จยิงเลยนะครับ อันนี้เป็นธนูที่ถ้าเกิดใครแบบเปิดได้ก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวกันอยู่มาก ส่วน artifact ก็ใช้เป็นBlizzard Slayer นะครับเป็นสายน้ำแข็งล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาว 40 จะเป็น 40 แล้วก็ skill ก็จะเน้นชาร์จยิงกับ skill ulti นั่นเองนะครับ ก็ สำหรับในส่วนของบอสใหม่ 2.4 ที่เข้ามานะก็อย่างที่บอกคือ mechanic มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงต้องปรับทีมที่เหมาะสมกับการต่อสู้กับบอสตัวนี้ละกันแล้วสิ่งสำคัญคือเราจะบอกเสมอว่าเวลาบอสใหม่มาหรือสู้บอสตัวไหนก็ตาม พยายามจดจำ mechanic แล้วก็หลบค่อยๆโจมตี อันนี้ก็จะช่วยให้แบบเราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้น มันอาจจะช้าหน่อย แต่ก็เพื่อความชัวร์ที่เราสามารถผ่านมันไปได้ และที่สำคัญฮะ การที่จะมาสู้กับบอสตัวนี้ได้ จะต้องทำการทำ quest เปิด map ตัว Enkanomiya ให้ครบก่อนนะ มันจะมี quest World Quest ของมัน ซึ่งทำให้จบปุ๊บ เราถึงจะสามารถมาสู้บอสตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ แจ้งสำหรับทุกคนไว้ที่แบบ เฮ้ยทำไมยังสู้บอสตัวนี้ไม่ได้นะฮะ ก็ทำ quest นี้ก่อนถึงจะมาสู้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ